สวัสดีครับ ผมนายอาทิวิทย์สุขทอง ผู้ประกอบการ ซันฟิชโปรดักต์ผลิตปลาแปรรูปสิ่งต่างๆเกี่ยวกับปลาทั้งหมด เช่นปลาแผ่น ปลาม้วน ปลาแท่ง ปลาหยอง น้ำพริกปลาหยอง และอื่นๆที่เกี่ยวกับปลานะครับ คือทางเราเริ่มกิจการมาก็ประมาณ 2 ปี เราพัฒนาต่อยอดมาจาก เมื่อก่อนเราได้ ผลิตปลาตากแห้งเป็นปลาตากแห้งด้วยตู้พลังงานแสงอาทิตย์ หรือที่เขาเรียกกันว่าตู้พาราโบลาโดม เมื่อก่อนนี้คือเราทำเฉพาะปลาแผ่นอย่างเดียว เราไม่ได้ผสมของข้าวสังหยด แต่ว่าเราอยากให้มันมีอัตลักษณ์ในของพื้นที่จังหวัดพัทลุง คือของพื้นที่จังหวัดพัทลุงก็เราก็มีของดีอยู่แล้ว คือข้าวสังหยด แล้วก็เรามีอู่นาข้าวที่ผลิตข้าวสังหยดมาตั้งแต่นานโบราณกาลแล้ว เราก็เลยเอาข้าวสังหยดเนี่ยไปผสม กับปลาแผ่นของเราที่เราผลิตมา เพื่อที่จะได้เพิ่มคุณค่าทางอาหาร ในส่วนของผู้บริโภค จะได้นอกจากเพิ่มส่วนของโอเมก้า 3 แล้ว จะได้คาบ้าจากข้าวสังหยดตัวนี้ไปในพร้อมๆกัน เลยนะครับ นี่คือปลาแผ่นดิบนะครับ ที่เราผลิตจากเนื้อปลา 100% ขึ้นรูปเพื่อให้เป็นชิ้นเป็นบางขนาดนี้ ลูกค้าสามารถซื้อแผ่นดิบไปปรุงเองได้ด้วย ตัวเองนะครับ โดยตู้อบ แบบทั่วไปนะครับ ประมาณ 1 นาทีก็กลายเป็นแผ่นสีน้ำตาล ครับสำหรับผู้ที่สนใจผลิตภัณฑ์ของซันฟิชนะครับผมสามารถติดต่อมาได้ที่ ด้านล่างที่โชว์ด้านล่างนี้เลยนะครับ www.sunfish-product.com หรือว่าทางเพจ Sunfinish ปลาแปรรูปของ Facebook ได้เลยนะครับ แล้วเราก็จะพัฒนาผลิตภัณฑ์ของเราให้ผู้บริโภคไปตลอดครับ